ตอนนี้เรากำลังพากันไปที่ ดี เอ็ม วี ของเมืองที่เราอาศัยอยู่นะคะ เพราะหลังจากที่เราย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่ เราก็ต้องมาอัปเดตบัตรประชาชนของเรา ให้ที่อยู่ในบัตรของเราตรงกับที่อยู่ปัจจุบันที่เราอาศัยอยู่นะคะ โดยปกติแล้วเราต้องจองคิวล่วงหน้า แต่สามีคิดว่าที่นี่เป็นเมืองเล็กๆ ไม่น่าจะยุ่งเลยไม่ได้จองคิวล่วงหน้าไว้ โชคดีนะคะ วันนี้ที่เจ้าหน้าที่อนุญาตให้เราเข้าไปทำบัตรใหม่ได้เลย โดยที่ไม่ต้องจองคิวล่วงหน้า พอไปถึงในห้องเราก็ต้องตอบคำถามเจ้าหน้าที่ จ่ายค่าธรรมเนียม หลังจากนั้นเราก็ต้องถ่ายรูป ที่นี่การถ่ายรูปเขาจะกดถ่ายให้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเราจึงไม่สามารถเลือกรูปถ่ายได้เลย ถ่ายได้รอบเดียว ถ่ายจบคือจบ พอเสร็จเจ้าหน้าที่จะให้เอกสารมาหนึ่งแผ่น และจะแจ้งว่าบัตรจะส่งให้ถึงที่บ้าน อันนี้เป็นรูปเราตั้งแต่ปีแรกที่เรามาอยู่ที่นี่นะคะ สภาพรูปที่ออกมาคือไม่กล้าให้ใครดูเลย เอาจริงๆนะ แม้กระทั่งตัวเองยังไม่กล้าดูเลย เสร็จแล้วกลับบ้านกันค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นดูเอาว่า รูปที่ออกมาจะสวยแปลกแหวกแนวกว่าเดิมขนาดไหนนะคะ